ครับ วันนี้ไม่ได้เปิดนะครับ วันนี้เป็นทำบุญแล้วก็นิมนต์พระมาเพื่อความสิริมงคลในวันนี้ แต่ว่ามื้ออื่นเปิดอีหลีคือมื้ออื่นครับพี่น้อง เปิดอีหลีคือมื้ออื่นเด้อ มื้อนี้ยังบ่เป็นทางการ 19 พฤศจิกายนเป็นต้นไป คือวันพรุ่งนี้นะครับ อุ๊ย แต่เวลานี้ก็รถไม่ค่อยติดนะ นอกจากเวลานี้
มี
สบาย ผมบอกให้
แต่กลางคืนมานี่เอาดีดี
แต่ว่าใครจะมากินตั้งแต่นี้อะ มันเช้ากันไป
เอากาแฟดิ แบล็คคอฟฟี่กับย่างหมูเช้าดีกว่า
เน้นแค่ไปทางไกลดูไปถ่ายรูป เอามันขึ้นรถตู้ตันวิว
เห็นอยู่ เห็นอยู่ครับ ใส่เลนส์ไว้เอา
เอามาแล้ว แต่ละคู่ใจตัวสวยๆ หมด
นี่สวยสุดแล้ว
ผมว่ากระโปรงหมดแล้ว
สวยนะค่ะ สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ ใกล้ๆ หมู่บ้านใกล้พระด้วย ใกล้ๆ หมู่บ้านที่ไก่กันแท้
เป็นทบี
ที่จอดรถ
เป็นทบี
ใกล้ๆ หมู่บ้านที่ไก่
มองจอดต้อง พี่น้องหามองจอดเองเลย มองจอดหาเองเลยเด้อ ขอร้อง เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ยังซี่กับเข้าใจกันแล้วพี่น้องเนาะ ใครอยากมายังไงก็ดูแลตัวเองเลย
ไม่ใช่ร้านลับนะ ที่จอดรถลับ
เป็นร้านที่มีที่จอดรถน้อยที่สุดในประเทศไทย
ซอยนี้มันก็หาที่จอดยากอยู่แล้ว
แต่เก่าเป็นแต่เก่าหลายสิบปีจะเป็นเจ้าของ
แม่น เป็นนี้มานานแล้ว
ไม่ได้ซื้อที่ตรงทางไปจอดรถ
คุณไปจอดเลยโรงเรียนช่างกลน่ะ ช่างกลก็ไม่มาจอดเลย นี่ใกล้ภาพอะไร
แล้วกันตัวมันเป็นก้อน
แล้วก็จะว่ามาจากบ้านเดียวกัน
นะ
ใกล้ภาพอะไร
โอ้ยนอนยังนอนเลย เอาลงเราเลย
โอ้ย ใจหนากูมันแล้วซื่อ
ก็เยอะ
แอบมัน โอ้ แอบแอบบ่
ยังไม่นอน
นาที นาที เออ
ที่ 20 คือต้องมาใหม่เลยบ่ 20 ไม่เกินนี้ใช่ไหม
อย่างนี้ ประมาณนั้น แต่ว่าเห็นมาเพิ่มอยู่นะ
ไหนว่าจะให้ของไปยัง
เออ
เอาแต่ให้อัน
ไม่เกิน
คุณยายไหม
ไม่เกินนี้ ถ้าเกินเดี๋ยวเขาเลื่อนไปอยู่ มันวางอยู่ข้างหลังอยู่
อย่าเกินพอ
ต้องปิดประตูไว้
อย่าเกิน
ไม่
นิ่งๆ บขอบคุณครับผม
ใครอยู่ตอนมานะพรุ่งนี้นะวันนี้อย่าเพิ่งวันนี้เพิ่งโผล่มานะวันนี้ไม่เปิดเด้มืออื่นเด้พี่น้อง
เปิดอยู่เปิดทดลองก็คือเขตที่กัน
เอาเค้กมากมันบ่แม่นบอก
มันเดิน
เค้กพรุ่งนี้เหรอ
แล้วเด็กเคียวฟรีได้อะไรเนี่ยมันเดินอะไร
ได้แต่ว่ามันก็ไม่มีเค้กให้กินไงครับเปิดวันนี้มันไม่มีอะไรให้กินนะ
จอด ที่จอดรถไม่มีเลยค่ะ
อู้ยังไงซิม
มาถ่ายไม่ได้
มาพรุ่งนี้ดีกว่า
มือพอดี
ตึกสวยนึกว่าอยู่เมืองนอกประมาณ
วันนี้ขอเป็น ทีมงานอย่างเดียว
ยิ่งใหญ่มาก
มือนี่ก็จะมีทีมงานศิลปินตัวเกี่ยวเด้พี่น้อง ตัวเกี่ยวมาเบิดทุกคนในมือนี่เบิดทุกคนเบิดทุกคนคนในค่าย
นาที ท่านดำมีคนไหมนี่
ไม่รู้
ไม่มี
ไม่ใช่รถฟอร์ดไหม
ไม่แซงหรือเปล่า
เมเซียมนี่นะฮัน
สบายอยู่
เออ
ไป
แล้วคือบลงมาก
ไปจังหวะจะตามรถด้วย
แล้วก็มาลงมา
เรากำลังเคลียร์โทรศัพท์
คือว่าไปนอนบ้านเนาะ คุ้มโทษอยู่ค่ะบนเรือสามแม่วัดทุ่มโทษบอ
บิ๊ก
ตะวันดับเลย
แม่ไปนอนนั่น
ถ่ายรูป
บ่ได้ล็อกบ้านอยู่กับได้
อ่ะ
พี่ใหญ่ลงตรงนี้เลย
ไปบ่เรานอนเปรย์ไปอย่างเดียว
เอาพี่ปูก็มาทานฮอตปีสอง ที่หน้าบ้าน
มือเลย มึงระวังพาดิเฮีย
โอเคโอเค
แต่แม่ยังบอกว่า
มึงบ่หันไปหาพระ
พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับค้าขายลำด้วยลำด้วย
พรุ่งนี้10 โมงเป็นต้นไป น้องซีแกมน้องยูรี่อะไรก็มาหมดเลยเนี่ยพวกนี้น่ะ
ดูบ้านเลขที่เนี่ยเบนมาเลย
บ่มีบ่มีบ่บอกอู้ไปอู้ไปเดียวผู้เดียว รอบ่หันผู้เจ้าเอาไปแล้วบ่แม่น38บอสบอกไปเลย
อันบอกไม่สิบอก
ย่านพ่อออกครับผม
เอาไปแล้ว
เอาพี่นามพูดมากกว่านี้พี่นามไปทางไหน
เราอยู่จังหวัดอื่น เราไปอยู่
เรือมืออื่นนี่มาเตะเรือ
เราอาจจะมากับแม่ติ๋มอยู่
เดี๋ยวเราห้องมา
ซอยจินตคามเด้อ FC ถามหาเยอะมากว่าอยู่ที่ไหน
ก็จะข้ามมา
อยู่ที่ไหนครับ
ช่างกลอุดรหนังง่ายๆเลย
สารพัดสร้างครับตีกัน
ทางกล
ไม่ใช่ ช่างกล
สรรพช่างเยอะไปอีก
พระเพิ่นจะเว้าหยังนำเนี่ย
ตัว
อ๋อเพิ่นจะเก็บ รถให้หนูนำได้เด้อพระ สาธุสาธุขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อค้าขายให้
นี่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 ปัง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 
ลูกให้หลานได้อยู่ได้กินเด้อพ่อจ๋าแม่จ๋าเอ้ยลูกให้หลานเจริญรุ่งเรืองเด้ออุ้ยขนลุกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขนลุกขนลุก
เอ้ยเอาน้ำมนต์น้ำเพิ่น
พรุ่งนี้จากบึงกาฬมาบอกครับผม
เพิ่นมาหาแล้วที่ได้มนต์นะพระ โอ้ยสาธุ มาแล้วเด้ขนหัวเอ้ยเพิ่น ให้ลูกให้หลานทำมาให้กินเด้อพ่อจ๋าแม่จ๋ายามเอ้ยเอ้ย สาธุ
ดูลำน้ำมนต์เหมือนกันนะครับ
ให้พาเอาอีกเนี่ย
อุ้ย
หนักๆเลย ไอ้สาธุ
เนี่ย สา
เราจะไม่มีดราม่านะครับวันนี้
โอ้โห
ขันน้ำมนต์แล้วเดี๋ยวยัง
ใส่หลายๆ นี่พวง ระวังระวัง เข้าไปใน เข้าไปใน ถอยออก ไปก่อน เพื่อไปเลยจะมา
มา
แอร์เย็น
เขาเจอ เอาไปไหนเป็นยังไงครับข้างหลัง
เทไหมลูก เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต